ครับ ก่อนอื่นแอดเคนเคนก็ขอกราบสวัสดี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้แอดเคนเคนก็มีหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 มาฝากนะครับ แต่ว่า เป็นชุดเต็มนะครับ ชุดคัด จะเป็น หลังชุดนี้ไปนะครับ ตามนี้เลยครับ ก็ขอให้ พี่น้องทุกท่าน จงประสบ กับโชคดีนะครับ ได้รับเงินรับทองถูกหวยรวยเบอร์รวยเงินกันไปนะครับ สุดท้ายแอดเคนเคนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ